วันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคในการภาวนาว่าทำไมบางคนภาวนาแบบหนึ่งแล้วก้าวหน้า บางคนภาวนาแบบหนึ่งแล้วไม่ก้าวหน้า อะไรคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง บางคนนั่งสมาธิแล้วจิตสงบ บางคนเดินจงกรมแล้วจิตสงบ อะไรคือปัญหาที่อยู่เบื้องหลังอาการต่างๆเหล่านี้วิจัยธรรมผ่านผ้าขี้ริ้ว วันนี้จะนำเสนออย่างหนึ่งว่าทำไมเราภาวนาแล้วก้าวหน้า ทำไมเราทำอย่างนี้แล้วจิตสงบ ทำไมทำอย่างนี้แล้วจิตไม่สงบ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง มีพระรูปหนึ่งเข้ามาบวชแล้วภาวนาอย่างไรก็ไม่เจริญ พระพี่ชายให้ท่องคาถาสี่บรรทัด คำว่าคาถาเนี่ยหมายถึงกวีนิพนธ์ ตั้งแต่เข้าพรรษาพระพี่ชายก็มอบกวีนิพนธ์ให้สี่บทจนออกพรรษาก็ท่องไม่ได้ ได้หน้าลืมหลัง ได้หลังลืมหน้า เป็นอย่างนี้ตลอด พอวันออกพรรษาพระพี่ชายก็เลยบอกว่า ความสามารถแค่นี้ไม่ก้าวหน้าในพระศาสนาของพระศาสดา ไปศึกเสียเถิด พอพี่ชายพูดอย่างนี้ท่านก็สะเทือนใจมากๆ เสียอกเสียใจ จะไปกระโดดหน้าผา พระพุทธเจ้าทรงทราบว่าวรจิตของท่าน ขณะกำลังจะไปกระโดดหน้าผา พระพุทธองค์จึงได้ดักรออยู่ใกล้ๆ บริเวณนั้นเสด็จดำเนินออกมาถามว่าภิกษุเธอกำลังจะทำอะไร ท่านก็ตอบว่าหม่อมฉันจะไปกระโดดหน้าผาพระพุทธเจ้าค่ะ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าหม่อมฉันท่องคาถาสี่บรรทัดไม่ได้ พระพี่ชายก็เลยบอกว่าความสามารถอย่างนี้ไม่เจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พระพุทธองค์บอกว่าเธอมาบวชในพระศาสนาของเรา ฉันจะเป็นคนบอกเองว่าควรจะสึกเมื่อไหร่ หรือทำอย่างไรจึงจะก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าในพระศาสนาของฉัน เอาละตามเรามาภิกษุรูปนั้นตามพระพุทธเจ้าไป พระพุทธองค์ได้มอบผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งให้กับท่าน เป็นผ้าขาวบริสุทธิ์ที่พระพุทธองค์ทรงใช้อยู่ พระพุทธองค์บอกว่าเธอเอาผ้านี้ไป แล้วภาวนาว่าระโชหาระนัง ระโชหาระนัง เอาผ้าไปแล้วจับอย่างนี้ จับอย่างนี้แล้วเอามือขลึงผ้าภาวนา ระโชหาระนัง ระโชหาระนัง แปลว่าผ้าเช็ดธุลี หรือผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้ว เอาละเอามือขลึงไปบริกรรมไป ผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้ว ภาวนาไป ผ่านไปครึ่งวัน ผ้าขี้ริ้วสีขาวกลายเป็นสีดำ เปื้อนเหงื่อที่ซึมออกมาจากมือ พระหัวทึบรูปนั้นก็สังเกตดู เอ๊ะทำไมผ้าขี้ริ้วสีขาวกลายเป็นสีดำไปได้ กระบวนการนี้สำคัญมากๆ เราเรียกว่าทำวิจัย ท่านเกิดการทำวิจัยทางธรรมขึ้น มาโดยที่พระพุทธเจ้าไม่ต้องสอน ท่านนั่งสังเกตดู เอ๊ะตอนเช้าที่พระพุทธองค์ประทานมาให้มันยังสีขาว เกิดการไตร่ตรอง เกิดการใช้ปัญญาแล้ว เรียกว่าการวิจัยธรรมเกิดขึ้นแล้ว เอ๊ะ พอเราบริกรรมไปบริกรรมไป ทำไมมันดำ มันไม่มีเหตุผลอย่างอื่นนี่ อ๋อ เรารู้แล้วเกิดจากมือของเราเหงื่อจากมือของเราซึมเข้าสู่ผ้าสีขาวมันเลยดำอ๋อหรือว่าใจของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แต่เดิมใจของเราก็บริสุทธิ์แล้วก็เศร้าหมองไปเพราะกิเลสที่มันจรมาเออผ้าขี้ริ้วอย่างไรใจก็คงเป็นอย่างนั้นสินะนั่นน่ะสินะผ้าขี้ริ้วอย่างไรใจก็อย่างนั้นพอไตร่ตรองมาตามลำดับวิจัยธรรมตามลำดับจิตก็สว่างไสวกลายเป็นผู้ตื่นรู้ขึ้นมาโพล่งเลยเหมือนจุดประทีปในที่มืดจิตของท่านที่มืดทึบเกิดสว่างไสวขึ้นมาความมืดหายไปความสว่างเข้ามาแทนเหมือนเปิดของที่คว่ำหงายของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางสติปัญญาที่ท่านไม่เคยมีมาก่อนแต่มันมีละมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนั้นมาโดยตลอดแต่ยังไม่ถูกค้นพบหรือมีม่านบางๆกั้นอยู่พอท่านเพียรพยายามรดน้ำให้กับเมล็ดพันธุ์แห่งความตื่นรู้ตามลำดับเมล็ดพันธุ์นั้นก็โผล่พ้นผิวดินขึ้นมากลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แตกหน่อต่อใบเขียวขจีสีสันงดงามมากสดชื่นรื่นเย็นมีชีวิตมีชีวาพอท่านตื่นรู้แล้วท่านก็รู้แล้วว่าโอ้เราไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปเราได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นคนอีกคนหนึ่งแล้ววันรุ่งขึ้นในเวลาฉันภัตตาหารพระพุทธองค์ทรงมีพุทธประสงค์จะประกาศสภาวะที่พระพุทธรูปนี้เป็นพระอรหันต์พร้อมทั้งยังมีอัจฉริยภาพพิเศษมากมายให้พระสงฆ์และญาติโยมคนอื่นๆได้รู้ก็จึงยังไม่ฉันเมื่อพระสงฆ์พร้อมกันหมดแล้วพระสงฆ์ทั้งปวงก็รออยู่ว่าเอ๊ะเมื่อไรพระพุทธองค์จะฉันพระพุทธองค์บอกว่ายังฉันไม่ได้ยังขาดพระอีกรูปหนึ่งเอ้าโยมไปตามมาสิโยมก็ไปที่วัดพอไปที่วัดก็ไปเห็นพระรูปหนึ่งเดินจงกรมพร้อมกับพระรวมเป็น หนึ่งพัน รูปแต่โยมคนนั้นอัศจรรย์มากเพราะพระทั้งหนึ่งร้อยรูปนั้นหน้าตาเหมือนกันหมดทำไมหน้าเหมือนกันหมดกลับมาทูลพระองค์ว่าหม่อมฉันไม่รู้จะนิมนต์พระรูปใดพระพุทธเจ้าค่ะเพราะมีพระเป็น หนึ่งพัน รูปเลยเดินจงกรมอยู่ด้วยกันพระรูปหน้าเหมือนกันหมดเลยพระพุทธองค์ว่าไปเถอะไปอีกครั้งหนึ่งแล้วเรียกชื่อท่านท่านชื่ออะไรพระพุทธเจ้าค่ะท่านชื่อจุลบัณฑกเอ่ยชื่อท่านแล้วพระที่ท่านเนรมิตขึ้นมาจะหายไปรูปจริงๆจะปรากฏอยู่ตรงหน้าแล้วจูงแขนท่านมาไปเถอะเดินไปแล้วเข้าไปจูงแขนรูปใดรูปหนึ่งถ้ารูปใดรูปหนึ่งถูกท่านจับที่แขนรูปอื่นจะหายไปทันทีรูปนั้นแหละพระจุลบัณฑกมัคคทายกก็ไปพอไปถึงก็ไปจับมือพระรูปใดรูปหนึ่งใน หนึ่งพัน รูปแล้วก็เอ่ยชื่อท่านท่านจุลบัณฑกเท่านั้นเองพระเนรมิตเก้ ร้อยเก้าสิบเก้า รูปก็หายวับไปกลายเป็นพระหัวทึบรูปนั้นเองที่พระพี่ชายไล่ให้ไปตายแต่บรรลุธรรมเพราะบริกรรมผ้าขี้ริ้วที่พระพุทธเจ้าทรงประทานให้เพียงครึ่งวันคำถามคือทำไมเป็นอย่างนั้นพระหัวทึบกวีนิพนธ์สี่บรรทัดท่องสามเดือนไม่ได้ทำไมเจอพระพุทธองค์แค่ครึ่งวันก็บรรลุธรรมอะไรคือเคล็ดลับที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้สำคัญมากใครที่เป็นครูใครที่เป็นผู้บริหารใครที่เป็นผู้นำศาสตร์ที่พระพุทธองค์ทรงใช้ในวันนั้นสำคัญมากเทคนิคที่พระองค์ทรงนำมาสอนพระจุลปันถกพระหัวทึบบทกวีสี่บรรทัดท่องสามเดือนไม่ได้แต่พระพุทธองค์ทรงเปลี่ยนวิธีสอนแค่มอบผ้าขี้ริ้วให้บริกรรมไม่ต้องชี้นำอะไรครึ่งวันก็บรรลุธรรมได้ด้วยตัวของท่านเองนี่คือเทคนิคที่เรียกว่าจริตหกทุกท่านอยากฟังต่อไหมจริตหกเนี่ยอาตมาว่ามันยาวไปเดี๋ยวจะย่อสิ่งดีๆให้ฟังแค่หกข้อเท่านั้นนะหนึ่ง ราคะจริตอัธยาศัยรักสวยรักงาม สอง โทสะจริตอัธยาศัยโกรธง่ายโมโหง่าย สาม โมหะจริตอัธยาศัยหลงหนักไปในทางที่เชื่อง่ายไม่รู้จักใช้ปัญญาโมหะคือหลง สี่ ศรัทธาจริตอัธยาศัยหนักไปในทางศรัทธาง่ายยึดถืออุดมคติเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต ห้า พุทธจริตอัธยาศัยชอบใช้ปัญญาชอบเหตุชอบผลหนักในเหตุผล หก วิตกจริตอัธยาศัยชอบระแวดระวังขี้กังวลเป็นทุกข์ล่วงหน้าปล่อยไม่ลงปลงไม่เป็นเย็นไม่ค่อยได้ระแวงระวังคิดมากนี่คือจริตของคนหรือหมวกหกใบแนวโน้มอัธยาศัยของคนในโลกนี้คนทั้งโลกมี เจ็ดพัน ล้านคนแต่ถ้ามองผ่านกรอบผ่านแว่นของจริตก็มีคนเพียงหกประเภทมีคนเพียงหกจริตเท่านั้นเอาล่ะวันนี้น้องวิทย์ก็สรุปจริตทั้งหกให้ฟังเพียงแค่นี้ให้เข้าใจง่ายๆถ้าอธิบายมากทุกท่านอาจจะงงสำหรับค่ำคืนนี้อาตมาน้องวิทย์คิดว่าให้เสียงภาษาธรรมชวนคุยชวนคิดและชวนทำ